มาค่ะทุกคนมา unbox พัสดุกัน นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นพัสดุของเรามีทั้งหมด2ชิ้นเดี๋ยวเรามาแกะกัน อันนี้นะคะก็จะเป็นชิ้นที่1ถ้าให้เดานะคะ น่าจะเป็นน้ำหอมของพี่พิมรี่พายค่ะทุกคน เราสั่งน้ำหอมของพี่พิมรี่พายมานะคะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ใช่ไหมอุ้ยใช่ด้วยทุกคน อันใหญ่มาก อันนี้นะคะทุกคนเราได้มาในราคาโปร17 บาทส่งฟรีทุกคน ใครที่แบบว่ายังไม่ได้ไปกดนะคะ ทุกคนหรือว่าอยากจะสั่งตามเรานะ แนะนำไปกดเลยค่ะ ได้แล้วค่ะทุกคน นี่น่ารักมาก ก็เราลองสั่งมาใช้ดูนะคะ ไม่รู้ว่าจะใช้ดีหรือเปล่า จะหอมอย่างที่เขาพูดหรือเปล่านะ แต่ว่าขวดใหญ่มากดูสิ นี่เอาไว้ใช้ ไม่รู้ว่าพูดคำว่าทุกคนไปกี่รอบแล้วนี่น่าใช้มาก แต่ว่าเราทำหล่นนะคะ มันก็เลยแตก เมื่อกี้เพิ่งทำหล่นเนี่ย ดูสิ ต่อมาก็จะเป็นอันที่เราสงสัยมากว่าเราสั่งอะไรมา เพราะว่ามันเป็นกล่องแบบนี้เลยอะ แล้วเราไม่รู้เลยว่าเราสั่งอะไรมานะคะ ถ้าเอาจริงๆนะ เราสั่งแล้วเราลืมหรือเปล่า หรือเราไม่ได้สั่งหรือยังไง เราก็ไม่รู้นะคะทุกคน แต่ว่าอันเนี้ยเหมือนไม่ได้สั่งเลยอะ เราจะมาแกะพร้อมกันนะว่ามันคืออะไร นี่ มาแกะกัน
มานี่หน่อยค่ะจะสั่งของ มานี่หน่อยค่ะจะสั่งของ
มันหนักมากเลยอะทุกคน
มานี่หน่อยค่ะจะสั่งของ
คืออะไรอะ
อะไรดีคะ จะสั่งของ ไม่เอา
อ๋อ ทุกคน น้องคือลิปสติก ใช่ เราสั่งไป ใช่ค่ะทุกคน เราสั่งอันนี้ไปนะคะทุกคน เฮ้ย มาส่งแล้ว โอ้ย นึกว่าแบบจะส่งแบบระเบิดอะไรอย่างงี้ อุ้ยตบปาก เออ นั่นแหละทุกคน ก็คือเราสั่งไปนะคะ แต่ว่าเราลืมเนาะ ขออภัยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นครีมนะคะ ห่อมาหลายชั้นมาก แนะนำไปสั่งตาม เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีว่าจะใช้ดีหรือเปล่านี่ เขาเรียกกันว่าโสมมะพร้าวนะคะทุกคน เดี๋ยวเราลองใช้ดูว่ามันเป็นยังไง ช่วงนี้ปิดเทอมแล้ว แล้วก็จะเล่นน้ำ เราก็แบบอยู่ในเทศกาลสงกรานต์ เราก็ต้องมีแบบอยากขาวกันบ้างแหละ เชื่อว่ามีคนอยากขาวเหมือนกับเรานะคะ แต่ว่าแต่ละคนอ่ะใช้อะไรกันอ่ะ เราก็ไม่รู้นะถึงขาว แต่ว่าเราเห็นว่าตัวนี้คือมันน่าจะใช้ดีเนาะ เออ นั่นแหละ เราเลยเอามา เขาเรียกว่าโสมมะพร้าวหรือเปล่า อันนี้เราไม่แน่ใจ นี่ แล้วเราใช้ได้หรือเปล่าเนี่ย เราไม่รู้ ควรหาวิธีใช้อ่ะ ประเด็นน่ะก็คือทุกคนเคยเห็นโสมมะพร้าวที่มันเป็นสีเขียวไหมหลอดสีเขียวๆอ่ะก็คือเราอ่ะอยากจะได้แบบนั้นแต่ทีเนี้ยพอเรากดเข้าไปอ่ะเราไม่รู้ว่าเราพิมพ์ถูกหรือว่าเราพิมพ์ผิดนะทุกคนมันเลยไม่ขึ้นแบบนั้นให้เรามันจะเป็นกระปุกสีขาวและฝาสีเขียวเขาเรียกว่าโสมมะพร้าวแล้วมันใช้ดีมากเพราะว่าเราเคยใช้ของพี่ใช่ไหมแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันต้องพิมพ์ว่ายังไงเราก็เลยพิมพ์ว่าโสมมะพร้าวทีเนี้ยมันก็ขึ้นอันเนี้ยหมดเลยพอเราพิมพ์แบบว่าเราพิมพ์ใหม่ใช่ไหมมันก็ขึ้นอันนี้เราก็เลยตัดสินใจลองสั่งมานะคะทุกคนแต่ว่าเราไม่คิดว่ามันจะเป็นคนละอันกับที่เราคิดไว้นะคะแต่ว่าก็จะมาลองใช้กันว่าใช้ดีหรือเปล่าถือว่าเป็นเปิดโลกก็ถือว่าแบบเราเปิดแบบว่าการใช้อะไรใหม่ให้ตัวเองเลยนะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นตัวนี้นะ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นลิปน่ารักมากไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายจุ๊บมั่ว